ชานม สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องชานมนะคะ ชานม ชานม เล่นกับกิ้งกือใช่ไหมชานม กิ้งกือเพื่อนใหม่ใช่ไหมน่ะ เพื่อนใหม่ของชานมใช่ไหม ฮะ มาดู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  ดูทำดูทำ ชานมมีเพื่อนใหม่ <laughs> เล่นเบาๆนะ ฮะ กิ้งกือกลัวหนูแล้วน่ะ ขดตัวเลย กิ้งกือ บาย <laughs> กิ้งกือ อะไร กิ้งกือไม่เล่นด้วยใช่ไหม กิ้งกือไม่เล่นด้วย อ๋อจะเอาข้าวใช่ไหม เดี๋ยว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 นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะอ่ะอ่ะ ไป กินข้าวใช่ไหม เดี๋ยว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  รู้แล้วรู้แล้ว จะเอาข้าวเพิ่มใช่ไหม ไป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 รอไปรอ ไปรอก่อนไปรอก่อน ไปรอก่อนเดี๋ยวเอาให้ อ่ะอ่ะนี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่ อืมไปกินไป นี่อยู่นู่นแล้ว ชานม ไปกินเออ กินดีๆนั่งกินดีๆ หิวข้าวใช่ไหม อ้าวไม่กินแล้วเหรอ ไม่กินแล้วเหรอ กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน ไปไหน ไปไหน กิ้งกือไปไหนละ เออก็เห็นกิ้งกือ กิ้งกือเข้าบ้านใช่ไหม กิ้งกือเข้าบ้าน <laughs> หายไปไหนละ กิ้งกือหายไปไหนละ